โอเคครับก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมเองครับวันนี้ก็มาเล่น Internet Cafe นะครับ ซึ่ง อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ร้านกันเลยนะครับ รีวิวร้าน ฟาดในเปรตนี้ก่อน โอ เค ทำการขอดู เหรียญบิตคอยน์แป๊บหนึ่ง มีค่าใช้จ่าย สี่ร้อยบาท ฉันไม่มีเงินฉันต้องขายบิตคอยน์ก่อนนะ โอ้ได้มาสองหมื่นว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูร้านเปิดไฟก่อน ปึ๊บแง่เจอน้องแมวน่ารัก ไอ้พวกอินเดียแดงอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นน้องแมว โปสเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นคอมเนาะสี่ตัวตรงนี้ก็อีกสี่ตัวเป็นแปด โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรบ้างตรงนี้ก็เป็น เครื่องเพลย์หนึ่งเครื่องเปิดพัดลมด้วย นี่ก็จะเป็นพวกรูปติดนู่นนี่นั่นเนาะ เครื่องตรงนี้ก็เป็น วี อาร์ สองเครื่อง สี่เครื่องเนาะ อันนี้มันบอกว่าขาดเครื่องหนึ่ง ขาดเก้าอี้อ้าวเก้าอี้ยัง บักว่ะ โอเค ขาดเดี๋ยวเราไปเอาคอมเอ้ยไปเอาเครื่อง Xbox มาใช้ ดีเรามีสำรองอยู่ เออ ไหนนี้ โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นตู้เกมเนาะ เป็นบิตคอย อันนี้คือเต็มแล้วเนาะ เครื่องบิตคอยเนาะ ตรงนี้ วี อาร์ เครื่องหนึ่งมีคอมแล้วก็มีเพลย์ พวกคอนโซล โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดร้านดูกันว่า มันจะวุ่นวายสักแค่ไหนนะครับ พร้อม go ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งในเกมเนาะ ล่วงระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเกมรอ แล้วผมก็จะเอา achievement ตีโกเลม ก็คือตีมอนในเกม เกมในเกมอีกทีหนึ่ง achievement นะครับ ฆ่าโกเลมให้ได้ ช่วงระหว่างนี้เราก็ตีมอนฟาร์ม หาตังค์ไปเรื่อยๆ ตีบางตัวก็ drop บางตัวก็ไม่ drop เดี๋ยวเราปิดร้าน เราปิดร้านก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยเปิดตอนหกโมงเช้า อ๋อโอเค ย่อแป๊บนึง ปิดร้านก่อน ยังไม่เปิด เดี๋ยวเราเปิดตอนหกโมงเช้าทีเดียว ช่วงระหว่างนี้เรานั่งเล่นเกมกดเกมก่อน เนาะเซล เฮ้ยมึงมี quest ด้วยเหรอวะ ไม่ใช่อะ มันเป็นเครื่องหมายตกใจเฉย ข้ามาแล้ว อืม อืม ได้ตังค์ตีหาตังค์ไปเรื่อยๆ ตัวนี้สู้ได้แล้ว เดี๋ยวไปตีนี่เดี๋ยวโข่งกระดูก นี่ไง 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 ตีเสร็จแล้วรีบรูท ตีเสร็จแล้วรีบรูท ย่อ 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 ไปไหนเล่า ไอ้เจ้ากระดูก นี่ไง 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 โอ้ยแม่งสวนมา มัน มันมีโล่ด้วยเลย ตีแล้วติดบล็อก โอเค เดี๋ยวเอาไปตีเห็บหมา ออก ออกน่าจะสู้ไหม ตีเห็บหมาเล่นดู เห็บหมาเวลเท่าไหร่อ่ะ เวลห้าเหรอ มองไม่เห็นเวลอ่ะ มันเวลเท่าไหร่วะ เวลสอง ใช่ไหม เอาเวลห้า นี่ไง นี่ไง อู้ ได้เหรียญเยอะว่ะตัวนี้ มาแล้ว ไอ้เจ้ากระดูกโง่ มันมึงมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย สี่ตัวห้าตัวเนี่ย โอ้แต่แม่งตีเราโคตรแรงเลย ย่อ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 กดคลิก โอเค เดี๋ยวเราพักเกมไว้ก่อน มาแล้ว สวัสดีครับ เออเออเออ ต่อเลย โอ้โอ้ดูเขาวิ่งกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเด็กเลิกเรียนอ่ะ เลิกเรียน เราวิ่งมุ่งหน้ามากลัวเครื่องเต็มอะไรประมาณเนี้ย โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ แล้วมันบั๊กอะไรวะมัน โทษทีครับ เลือเข้ายับยับ บางทีมันก็บั๊กบ่อยเกิน เงินมีสองหมื่นสี่แล้วโคตรเร็วแป๊บเดียว ความรวยระดับสิบ อ๋อเจ๊บอกว่าต้องการขนมชิ้นนี้เหรออ่ะฉันมีเอาไปเลย อ้าว ไม่วางไม่ได้วะ เฮียของคนตีนแล้วเจ๊ โอ้ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า ขอบคุณมากครับ เริ่มเปิดสแกนไวรัส คอมมียี่สิบเครื่อง ไม่รวมไม่รวมเกมคอนโซลอย่างอื่นด้วยนะ เฮ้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  โอ้ยสเปรย์หมดสเปรย์หมดโยนไปหน้าร้าน ร้านมันเหม็นไวเพราะว่าคนมันเข้าเยอะกลิ่นตัว ขอบคุณมากครับ อืมจากดาว แม่งรับเงินยากมันชอบบั๊กว่ะ ผมครับ ทำไมแม่แม่แม่ ช่วงระหว่างนี้เดี๋ยว อ้าวอีดอกชักดาบชักดาบก็ต้องโดนตีน เดี๋ยวก็ก็ มี ชักดาบชักดาบ ชักดาบชักดาบก็ต้องโดน มีบีบีบี โคตรเร็วอ่ะแป๊บเดียวเงินสามหมื่นแล้วอ่ะ ว่าจะไปสำรวจไม่มีเวลาไปสำรวจเลย เฮ้ย พี่แกก็ดูหนังโป๊เขาหัวร้อนเจ โยนทิ้ง มากันไม่ขาดสายจริงๆว่ะ ขอดูเครื่องแป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บ น้องเมดสุดน่ารัก ไอ้สัตว์เกะกะ อืมแสดงว่า วี อาร์ ตรงนี้มันบั๊กแน่เลย นี่ก็บั๊ก หรือเราวางผิดด้านวะ โอ้วุ่นวายที่เป่งเลย ร้านของเรามันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละครับ แม่งคนชักดาบเยอะไม่มีไม่มีคนคิดตังค์ โอ้แม่งหายตัวด้วยบั๊กเกิน เยอะเกิน เยอะจนบั๊ก เฮ้ยไม่ไม่เอ้ย เหมือนจะเงียบๆไปนะอุ้ยเป็นพันเลยแม่งคนตะกี้
Wow!
สี่หมื่นแล้วครับอย่างไวเลยแป๊บเดียว ความรวยระดับสิบ โอเคตอนนี้ ตีสามละปิดร้านที่มีคนชักดาบอีกแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เก้าอี้งอ เออเตะไปกูมีการจ้างการมาคุ้มเลยกู เฮียแม่งบั๊ก ดูเดี๋ยวขยะเต็มร้านเลยไม่ไหวจริงๆว่ะพวกชักดาบไอ้พวกชักดาบก็โดน โอเค เดี๋ยวขอ เครื่อง controller มันมี bug อยู่ ไว้ก่อนช่างมัน นี้ก็ bug ให้มัน bug นะ พื้นที่ไม่พอหรือยังไงวะมัน bug บ่อยเลยนะ โอเค ร้านเราก็เรียบร้อยแล้ว ติดปลั๊กแม่งกำแพง ติดหัว ช่วงระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมครับเปิดร้านเอา achievement เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เงินครบหนึ่งแสนก่อน ช่วงระหว่างนี้เราก็ปรับราคาเรื่อยๆไปเลย แพงสุดอย่างเดียว อ๋อมันเป็นโต๊ะเลเวล เลเวลกากแน่นะมันไม่ใช่โต๊ะตันโต๊ะเลเวลตันแล้วมันอัพไม่ได้แน่เลย คิดว่านะ เลเวลสูงมาแล้ว ร้านเกมพี่บอกเมื่อกี้ สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าเข้ามาเลย ไอ้พวกนั้น น่าจะไปเล่นพวกเกมตู้กัน ตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพันแล้วจะครบหนึ่งแสนแล้ววัยรุ่น ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง เกมก็อยากจะเล่น
First.
เงินก็อยากจะเก็บเกมก็อยากจะเล่น เพราะว่าเราเล่นเกมไม่มีสมาธิเล่นหรอกมันมาเรื่อยๆนะ แล้วมันไม่มาพร้อมกันด้วย โอเคช่วงระหว่างนี้ ฉีดร้านก่อนร้านโคตรเหม็น เหม็นยังกะขี้ นั่นต้องการขนม จัดการหน่อยเชฟ เมดทำงานไม่ทันคนเยอะเกิน โอ้สแกนขอบคุณมากครับ มีออเดอร์ขนมเยอะแยะมากมาย มีออเดอร์อาหารด้วย ขอบคุณครับ สามจุดเก้าแล้วรีวิว มันบอกอะไรเนี่ย ช่วงระหว่างนี้เราไปดูคริปโตนะ มีจดหมายเข้า กาดได้เตะหน้าคนไปหลายคนเลย พวกเล่นแล้วชักดาบมันก็ต้องโดน ขอบคุณครับ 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 ชักดาบ ชักดาบ เงินผมเจ็ดหมื่นสองแล้ววะ อยากเอาอ่ะ โอเค มึงเล่น มึงเล่นรอบแล้วเป็นพันเลยวะ มึงรวยยังวะ โอ้ and girl to go อย่างวะ ร้านเกมของฉันอ่ะ มันจะเป็นร้านเกมที่ดีที่สุดในละแวกนี้อ่ะ นายรู้ไหมอ่ะ โอ้ หมดแล้ว มันน่าจะสั่งออนไลน์ได้เนาะ มองไม่เห็นตัวละครเยอะเกิน อาเตะยอดหน้าคนยับยับ ชักดาบก็ต้องโดน ชักดาบก็ต้องโดน มาเล่นเกมไม่มีปัญญาจ่าย โดน เป็นโรคอะไรกัน ไม่เข้าใจจริงๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ ผมบั๊กนะ ถึงกับบั๊กกันเลยนะ โอ้ มึงเข้ามา ร้านโคตรจะเหม็น <gasps> ทั้งเหม็นทั้งขยะเยอะ โอเค ปิดร้านดีกว่า แปดหมื่นห้าละ ขอทำการปิดร้านนะครับทุกคน และช่วยกรุณา จ่ายตังค์ด้วย ถ้าไม่จ่ายก็จะโดนส้นตีนฟรีนะครับ ไปเฟิร์สอีกทีที่โรงพยาบาลนะครับผม ขอร้องแล้วครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ อันนี้มันขาดหน้าจอ กูลืมซื้อหน้าจอ โอเค เข้าใจละ ฉันต้องการสั่งซื้อหน้าจอพร้อมโต๊ะหนึ่งโต๊ะ เดี๋ยวเรามาทำทุนกันหน่อย สิบที ไปเริ่ม โอ้ ได้ หนึ่งร้อยหนึ่งพันเฮ้ย เฮียโจรเข้าร้าน จัดการมัน เออ thank you หลาย แม่งขโมยคีย์บอร์ดไอ้เปรต คีย์บอร์ดเครื่องไหนวะ เชี่ยละ เครื่องนี้หรือเปล่า ไปครับต่อเนื่องหาเงินกันให้ครบหนึ่งแสน แตกรอบที่ห้า ได้ หก ได้ รอบที่เจ็ด ได้ รอบที่ ได้ รอบที่เก้า เสีย รอบที่สิบ ได้โอเคครับต่อไปแพ็คสองร้อยเก้าสิบเก้า อู้ พันเก้าอ่ะของจริงว่ะได้ เสีย เสีย รอบที่สี่ เสีย รอบที่ห้า เสีย รอบที่หก เสียอีกโอ้โหแม่งนี่อยู่เรียงเต็มเลย เสีย รอบที่เก้า ได้ รอบที่สิบ เสีย แพ็คสี่เก้าเก้า รอบที่หนึ่งเสีย เสีย เหี้ยนี่ทองเยอะแยะมึงให้อะไรมาเนี่ย ได้ครับ รอบที่สี่ ได้ครับ รอบที่ห้า เสีย รอบที่หก ได้ รอบที่เจ็ด เสีย ที่แปด เสีย รอบที่เก้า ได้มานิดนึงถือว่าได้ รอบที่สิบครั้งสุดท้าย เสีย ไป โอ้มึงเดินกันมาเป็นแก๊งเลยวะ
Hmm.
จะครบหนึ่งแสนแล้วอีกนิดเดียว เหลือห้าพันจะครบหนึ่งแสน อ๋อพี่เบิ้มเป็นไรอะ บั๊ก บั๊กเหรอบั๊กเหรอ
Ah.
บั๊กเหรอ กูช่วย
Huh?
อืม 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 อุ้ยเฮียหลับ เฉย กูเติมไว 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 ไม่ต้องเข้าร้านกูไอ้เปรต ออเดอร์ ออเดอร์ยับเลย โอ้ไม่ได้จัดมั่วซั่วตัวเหลงไปหมด โยนของไม่จำเป็นไปหน้าร้านนะ พวกมึงนี่เดินเกะกะจริงเลย โยนมาก่อน โจรปล้นก็โดนเตะ โยนหน้าร้านนี่แหละ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ เงินเราหนึ่งแสนแล้วว่ะ ปิดร้านเลยจัด พอ รับออเดอร์ เดี๋ยวเราจะซื้อของแบบถล่มทลาย แบบอภิมหา บึ้มบึ้ม ปิดร้านเว้ย ปิดให้บริการ ไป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  เรามาดูเราซื้อโต๊ะหนึ่งร้อยชิ้น สี่หมื่นแปดจัดไป ซื้ออีก มีอะไรชิ้นใหญ่ๆบ้าง โปสเตอร์อะ โปสเตอร์มาเป็นแผ่นเลย ไปดูพี่อูดกันข้างนอก เดี๋ยวค่อยมาดู เออเทม อืมผ่าง่าย พลังของคนรวยอะ เงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เซล โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน What the fuck ของล้นทะลัก บั๊ก เยอะที่สุด มาอีกแล้ว โอ้ย ว้า อุ้ย มันเยอะเกินมันสปอน ขอ ของโคตรเยอะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ดูจนมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วครับ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็เล่นสนุกๆเนาะเกมนี้ มันคอนเทนต์มันน้อยไปหน่อย เสียดายเนาะ โอเค แล้วเจอกัน อี พี หน้าว่าจะแคสเกมอะไรต่อนะครับ มาอีกรอบนึง โอ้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  ของมันผุดออกมา เออเออค้างมาเลยครับ อะไรก็ไม่ เต็มฉากแล้ว จะขึ้นหลังคาแล้ว แล้วมีสักร้านหนึ่งแม่งซื้อเต็มหลังคากูว่า โอเค ไว้เจอกัน